เพื่อนสาวเพื่อนสาว หมอลำคณะน้อยใหญ่แฟนคลับมาเพื่อนสาวทั้งนั้น สร้างความบันเทิงความฮาความมัน อยู่หน้าหานเบิดคืนสอดแจ้ง เมายาจนไม่เว้นโลกกันแล้วลงโตแล้วออกสินแสดง เร่งรัดกับจังหวะกลองยืนไงง่องหล่อนก็ไม่หมดแรง วัยรุ่นขาใหญ่ยังก็กล้าออกแสงแอบแทะเม็ดแตงอยู่ที่หลังลำโพง รีบมาให้เจอเธอเวทีแห่งนี้หล่อนเรียบแล้วแน่นอน ยายฝากก่อน ฝากก่อนใส่ทั้งดาถึงคำผู้สีบุงหมอลำหาตำกระเทยเธอ แดนเซอร์หมอลำก็ยังลูกดาเต้นผิดจังหวะเพราะว่าโมดูกระเทย นางเอกหมอลำยังต้องวิ่งเพราะถูกแย่งสิ้นจากกระเทยตามเคยอบตยก็ยืนเพิกเฉยไม่กล้าชักกระบองเลยในยุคกระเทยครองเมือง ลมพัดตึง พัดตึงให้ถึงมือกระดอกยาว ลมพัดตึงให้ถึงมือกระดอกยาวทั้งใหญ่ทั้งยาวสาวทั่วเมืองน้ำสอกับกันบ่ไหว ปานแท้เราที่ก็ต่อไป ขนาดเล็กเรายังเห็นใจถึงจะช้าแค่ไหนยังใหญ่คือกัน ย้อนเห็นกระเทยเราผ่านสิคิดตีจากยามใดก็ได้ หรือไกล หรือไกลงานใดบ่มีวัน ไกลหรือไกล งานใดบ่มีวันเฮ้ยหน้า หน้าเบิดแล้วอีหลีผู้บ่าวนั่งตึกหนีไม่อยู่ลงลงมาบักกันยืนลูก เบิด กระเทยหยุดต้อง แจก เอาเลยเพื่อนสาวเอาเลย ฉันชอบมงกุฎเธอเหลือเกิน เธอชนะอะไรมาเนี่ย
สวดสวดครับ
ที่รัก ที่รัก มาขอกอดหน่อยแล้ว เอ้ย ไปมา10 ย่านน้ำไม่เคยเจอคู่แท้ วันนี้ผมเจอคู่แท้ ขอหอมสักฟอดได้ไหมที่รัก
ปาดบ่คิดว่าไอ้แม่นสิมักหุ่นนี่เด้อเอา
เป็นจังไหนผู้สาวบ้านศิลาหนวดแข็งบ่ให้
โอ้โห
ฮะ
ผมมักแนวนี่แหละครับบอสโจครับ
รู้สึกว่าขนลุกจังน้อยว่า
มันบนเป็นขนลุกอย่างเดียวเลยครับ มันสะท้านไปทั้งหู้เลยครับตอนนี้ครับ
ฮะ ไอ้แม่น
ครับ
ให้ถามในเจ้าคือห่าวเธอไม่ได้คุ้ยออกลูกหรือขายคุ้ยได้
ผมพ่อพี่พ่อน้องผมก็ห่าวแล้วครับบอสโจครับ
ตอนนี้ไอ้แม่นกลับมาห้องเพลงแล้วเด้อพี่น้องครับหายไปมาหันแล้วไปเลี้ยงคุ้ยคุ้ยไอ้ไงบ่
เนี่ย คุ้ยหน่อยหรือคุ้ยใหญ่
เออคุ้ยไอ้ละ
โอ้ ไปเบิ่งอยู่ฟาร์มครับ
คุ้ยดำหรือคุ้ยดอนหรือคุ้ยขาวไอ้
เนี่ยพ่อแล้วพ่อ คุ้ยมีถึงคุ้ยดำและคุ้ยดอนครับคุ้ยแขกก็มีครับ
เมื่อกี้เพิ่นคุยกันครับท่านนายกบ่ เออเลี้ยงคุ้ยบ่ อาถือข้อกันครับ
สายเดียวกันกับท่านนายกเขา
เออ
เพิ่นบ่ขายแพงดอกเพิ่นว่า
เออ
ตัวถึกๆตัวละหาตัวละ10นี่แหละเพิ่นว่า
คุ้ยท่านนายกเขาไงบ่
เป็นสันๆนายกว่า
โอ้ยเนาะ มาพี่แม่น
ครับ
มือนี้มาไทยเอ็มวีนาห้านสาวน้อยแพงตั้งแต่ช่วง2 ทุ่มกว่าแล้วกับซิงเกิลใหม่ล่าสุด
ครับ
ผลงานเพลงยังก่อน
เมื่อยคักมักเมียเขา
แม่ เมื่อยคักมักเมียเขาพะนะ
เมื่อกี้นี่สับสนกับเมียเขากับผัวเขาสับสนทุกหน่อย
ก็เป็นก็ถือว่าเปิดตัวถือว่าเปิดตัว
วันที่ 18 มีนาคมนี้9 โมงเช้ากำลังใจคนละแช่
ครับ
เพลงพอจบกับวงอิงวันที่ 12 เพลงพี่แมนวันที่
ครับผม
18 ตอนนี้พี่แมนสังกัดค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดสาวน้อยแล้ว
กับงานเพลงแรกที่เพิ่นสังกัดก็คือ
คนเมากับมีหัวใจครับ
ครับผม
อันนี้พี่แมนรวมทั้งบุญกับทั้งวัดเลยเนาะ
ครับรวมทำบุญครับพี่น้อง ถือว่าทำบุญ
ค่าตัวว่าเอาค่าตัวบ่มี มาหาเงินเขาวัดพ่อ
เอา
โอ้ยดังๆไม่ได้เนี่ย
ครับแล้วแต่พี่น้องสิโตนศาสตร์ครับ เอามาอีกมาอีก คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม คนเมาก็มีหัวใจเด้อล่ะ คนเมาหักเจ้าได้ไหม สิมีบ่นอวาสนา ที่เรามันหักจริงเด้อล่ะ เจ้าสิหู บ่ หักแรกของดวงใจ ฝากไว้ ว่าเป็นชื่อเธอ แต่เกิดไม่ใหญ่มาคราวนี้คนอยากร่วมชีวิตก็คือน้องนี่ละเด้อ แต่หน้าบ่ไหลพอให้อายตักใส่กะโหลกชะโงกดูเงาว่าต่างกับเขาแท้ละเด้อ ผู้บ่าวเจ้าเป็นว่าที่ด็อกเตอร์ ส่วนอายนะเหรอ คือด็อกเตอร์ขี้เมา คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม คนเมาก็มีหัวใจเด้อล่ะ คนเมาหักเจ้าได้ไหม สิมีบ่นอวาสนา ที่เล่ามันหักจริงเด้อล่ะ เจ้าสิหูบ่ คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม หรือได้แค่เมากับน้ำเหงา ก็สอ ต้องใส่ดีแอลกอฮอล์จึงสิเศร้าหา สักที ฝากด้วยนะครับซิงเกิล แรกกับ อำเภออินดี้เรคคอร์ดนะครับ สวงเมาไอ้กับบ่เศร้าหัก โอ้ยสร้างบ่สักตายลงมองนี้ จอบซ้อมเจ้ามานานหลายปี แต่เจ้าก็เลือกเขา คงบ่เหมาะกับการมีความหัก เขาเหมาะคักกับการเป็นขี้เหล้า ให้คำว่าแฟนเป็นหน้าที่เขา หน้าที่ยกเหล้า อายสิเป็นเอง คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม คนเมาก็มีหัวใจเด้อล่ะ คนเมาหักเจ้าได้ไหม สิมีบ่นอวาสนา ที่เรามันหักจริงเด้อล่ะเจ้าสิหูบ่ คนเมามีสิทธิ์บ้างไหม หรือได้แค่เมากับนั่งเหงาก็สอ ต้องใส่ดีแอลกอฮอล์จึงสิเศร้าหา สักที สวงเมาอายก็บ่เศร้าหัก โอ้ยสร้างบ่สักตายลงมองนี้ จอบซ้อมเจ้ามานานหลายปี แต่เจ้ากลับเลือกเขา คงบ่เหมาะกับการมีความหัก เขาเหมาะคักกับการเป็นขี้เหล้า ให้คำว่าแฟนเป็นหน้าที่เขา หน้าที่ ยกลำอายสิเป็นเอง
สุดยอดครับ มีการมีงานเอินใส่แมนมณีวันได้เลยพร้อมแดนเซอร์อาจารย์ดนตรีแมนมณีวันเต็มวง
ครับ แมนครับ
นะครับ
ตอนนี้สังกัดเรียบร้อยแล้วแมนมณีวรรณ
เมื่อคืนก็เป็นเรียนยุพับกรุงเทพ
สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ครับ
มีงานอีกวันที่13 15 10โอ้เดือนนี้หลายคือกัน
มีการมีงานเอินใส่
เดือนมีนา ครับพี่น้องมีงาน
ท่านนายกถามบอกว่าวันที่31มกราคม68ว่างไหม
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าบ่ว่างแต่มีอีกวงหนึ่งที่จะนำเสนอ
มีอีกวงหนึ่งครับเอาพี่น้องครับฤดูกาลหน้าก็จะมีหมอ